ก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ หน้าวัดหนองตำลึงนะครับผม วันนี้จะพามาเดินตลาดวัดหนองตำลึงนะครับผมให้ดูด้านล่างนะครับผม ก็ผมอยู่บนสะพานลอยนะครับเดินข้ามสะพานลอยวันนี้วันอาทิตย์นะครับผม ก็จะมีตลาดทุกวันอาทิตย์นะครับผม จะให้ดูบรรยากาศด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปเดินตลาดด้วยกันนะครับไปหาซื้อของกินนะครับผม ก็จะให้ดูบรรยากาศด้านล่างก่อนนะครับ นี่ครับผมอยู่บนสะพานลอยนะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็เป็นตลาดอยู่ในวัดนะครับของกินเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผม ครับเดี๋ยวจะเดินลงไปด้านล่างนะครับ ก็ใครเข้ามากด ถูกใจทักทายกันได้นะครับผม กดถูกใจกดคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับผมพูดคุยทักทายกันนะครับ วันอาทิตย์วันหยุดนะครับผม ก็จะหันกล้องนะครับเดี๋ยวไปเดินตลาดด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ ถนนสุขประยูรนะครับมุ่งหน้าสู่อำเภอ จังหวัดชลบุรีนะครับผม ครับมีลอตเตอรี่ขายด้วย นี่ครับผมเป็นตลาดอยู่ในวัดนะครับผม ก็ใครเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผม ตอนนี้ เดี๋ยวไปหาซื้อของกินก่อนนะครับผมสวัสดีครับคุณพิเชษแสงทองนะครับ อ้าวตัวผมเอง <laughs> พอดีหน้า จะมีคนเปิดเล่นอยู่ เข้ามากดถูกใจให้หน่อยนะครับผมวันนี้จะมาเดินตลาดสำหรับมือใหม่นะครับต้องทำการไลฟ์สดนะครับผม ไลฟ์สดเป็นการเปิดการมองเห็นของ AI ที่ดีนะครับผมเพื่อนๆ ก็ท่านใดที่ โดนปิดการมองเห็นนะครับต้องทำการไลฟ์สดนะครับ ก็ใครเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ วันนี้มาหาซื้อของ นะครับผม นี่ครับมาเดินตลาดหาซื้อของนี่ให้ดูนะครับ ตลาดนัดหนองตำลึงนะครับอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับจะมีของแบบ ของขายเยอะเลยนะครับผม ไปดูด้านในกันนะครับ
โลละ60 บาท2 กิโล100เดียวกันเลยครับพี่ วันนี้สดๆใหม่ๆที่ก้านเขียว
นี่ครับนี่ก็เป็นวัดหนองตำลึงนะครับผม ตลาดอยู่ในวัดเลยนะครับผม ให้ดูคนเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเดินฝั่งนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นโซน ก็สวัสดีนะครับใครเข้ามากดถูกใจให้หน่อยนะครับผม ของป่าเยอะเลยครับผม มีหม่ำด้วย นี่ครับโอ้ของป่า เป็นอะไร อ๋อมีปลาร้านี่ของชอบผมเลยครับเนี่ย ปลาจ่อมนี่ขายไงครับ
โลละ100จ้ะ
อ๋อ
20 บาท
อ๋อเอาสักถุงได้ไหม
30จ้ะพี่
เดี๋ยวซื้อปลาจ่อมสักหนึ่งถุงก่อนนะครับ
3,000 บาท เอาคนอย่างเดียว
นี่เป็นปลาจ่อมปลาจ่อมกุ้งนะครับนี่ให้ดู น่ากินมาก ครับอันนี้ของชอบผมเลยนะครับผม นี่อันนี้ก็หม่ำก็น่ากินนะครับดู อันนี้เท่าไหร่ครับ อาใส่ถุงไหมน่ะ
20
20 บาทนะครับนี่
เอากี่ถุงคะ
เอาถุงเดียวครับผมถุงเดียว ถุงเดียว
20จ้า
20 บาท นี่ครับ20 บาทได้ของกินแล้วของชอบเลย นี่ครับเดี๋ยวไปเดินดูต่อนะครับผม แต่ขออนุญาตปิดเสียงเพลงก่อนนะครับผมเพราะมีเสียงเพลงแทรก ต้อง นี่ครับมีโซนเสื้อผ้า นี่มีผักด้วย5 บาทเองครับกำเท่าไหร่ครับ
5 บาทครับ
5 บาทหมดเลยเหรอ
5 บาท5 บาทยังอยู่ครับ5 บาททุกการจะฝั่งนี้
โอ้ถูกมากเลย5 บาท ตะไคร้นี่เท่าไหร่อ่ะ
105 บาทครับฝั่งนู้น5 บาทเลยจ้ะ
5 บาทหมดเลยเหรอ
ครับ
5 บาทเดียวนั่นน่ะ5 บาท หาดูผมผักนี่ผักอย่างละ5 บาทหมดเลยครับผมนี่ผัก ขายถูกมากเลยนะครับ ของเยอะมาก เดี๋ยวดูคะน้าก่อน ผมมีผัดสายบัว10 บาท เอาคะน้าเอาคะน้า10 บาทนะครับ
10 บาท
ครับผมคะน้า1 กรัม10 บาท
พอไหมพอเพิ่มได้นะ
ครับผม
พอไหมพอเนาะ
พอครับผมกรัมเดียว นี่ครับได้คะน้านะ
ผักร้านนี้ทานแล้วสวยหุ่นดีจ้ะ
นี่ครับอันนี้เป็นไส้กรอกขอนแก่น อ๋อลูกละ5 บาทเหรอใช่ไหม
ลูกละ5 บาทเลยค่ะพี่
อ๋อ
หมูลูก5 บาทเนื้อลูก10 บาทเลยค่ะ
อันนี้เป็นหม่ำโอ้น่ากินมาก ไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อนี่ครับผม ครับเดี๋ยวไปดูเดินไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าใครเข้ามากดทักทายกันได้นะครับผม ก็ผมอยู่ที่ตลาดนัดหนองตำลึงนะครับอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ จะให้ดูนะครับผมของถูกมากเลยนะครับผม ปลาอันนี้เป็นปลาทูใช่ไหมครับ ปลาทูเหรอ อ๋อตัวใหญ่ดิ อ๋อ นี่มีขนมหวานด้วย
ไปดูก่อนได้ครับผมก่อนได้
เราจะให้ยายมาของเรายากินพอดีเลย
คนเยอะมากนะครับผมนี่คนกำลังเริ่มมาตอนนี้
เสื้อผ้าดีกว่า
นี่ครับตลาดนัดก็อยู่ในวัดนะครับก็หลวงพ่อแก้ววัดหนองตำลึงครับ อยู่ที่ พานทองชลบุรีนะครับผม นี่ตลาด ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีคุณพิมมา ลานะครับสวัสดี คุณเรียบง่ายนะครับผม ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ตลาดนัดหนองตำลึงนะครับอยู่ที่พานทองชลบุรีนะครับผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับบรรยากาศภายในตลาดนัดนะครับผมเข้ามาทักทายกันได้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะเดินดูภายในตลาดนะครับผม ของเยอะมากนะครับของกิน กับข้าวนี่ราคาไม่แพงนะครับผม นี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็3 ห่อร้อย ก็ของทะเลอะไรก็มีเยอะนะครับอันนี้เดี๋ยวเดินโซนนี้ก่อนนะครับโซนนี้จะเป็นของ ทะเลจะอยู่อีกโซนนึงครับเดี๋ยวเดินให้ดูไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ใครเป็นพ่อค้าแม่ค้านี่ก็ มาขายได้นะครับผมแต่ต้องมาจองพื้นที่ ตั้งแต่ตี 2ตี 3นะครับมาจองพื้นที่นี่ครับอันนี้ก็เป็นของจานละ50 บาทเอง จานละ50 บาทเอง นี่ครับ50 บาท นี่ครับโอ้มีราคาบอกทุกที่เลยครับ เครื่องในไก่ เยอะมาก ก็เดี๋ยวเดินดูกันต่อเลยนะครับ มังคุด 25 บาท โลละ25ครับมังคุด นี่ครับไม่แพงนะครับ4 โลร้อย มีเงาะด้วย อ๋อนี่เป็นอะไรหวานเย็น เป็นหวานเย็นเหรอครับ โอ้หวานเย็น อ๋อ
แบบนี้เข้าไปใส่แบบนี้ค่ะ
อ๋อครับ
อร่อยหรือบางคนเขาก็ใส่น้ำแข็งกินได้เลยค่ะ
ครับ
น้ำชงทั่วไป
อันนี้ก็เป็นโซนเสื้อผ้าโซนรองเท้านะครับผม นี่มะละกอ10 บาทครับผม อ๋อถุงละ10 บาทแล้วมะละกอ อ่ะ ไม่แพงนะครับมะละกอถุง10 บาทอ่ะ เอาสักถุงหน่อย พ่อค้าอยู่ไหนครับ มะละกอถุงนึงครับ เดี๋ยวเอาไปตามส้มสักถุงนึงครับ10 บาทครับผม ถ้าอยู่หน้าหมู่บ้านผมก็ประมาณลูกละ10 บาทนะครับ <laughs> ถ้าอยู่หน้าหมู่บ้านผมลูกละ10 บาทอันนี้ก็10ถุงละ10 บาทก็โอเคอยู่ แล้วพาไปดูหอยแมงภู่ตัวใหญ่ครับเห็นแล้ว
มาครับพี่บ้านแหนะครับ
โอ้หอยแมงภู่ตัวใหญ่มากเลย นี่ครับ3 โล 100ใช่ไหมครับ โอ้ตัวใหญ่มากเลยพี่ โอ้ ใหญ่ นี่ครับตัวใหญ่มากเลยครับผมนี่ ให้ดูเนื้อแน่นมากเลยครับ อยากจะซื้อกลับไปเหลือเกินพอดี อีกมือนึงก็ไลฟ์สดอีกมือนึงก็ถือ ของ นี่
ครับคุณแดงดีครับ
โอ้อันนี้โล25 บาทโอ้ตัวใหญ่พี่เนื้อแน่นนะโอ้
อ้วนแดงดี
นี่ครับอ้วนอ้วนมากเลย
เรียกว่าเต็มฝาต้มย่างไม่ต้องนานกลับว่าสุกเรื่องออกเลยนะเต็มฝาเลยสวยๆช้างลีโอสัก2
ใช่ใช่ อืม
ขวดพี่
ครับ
เดี๋ยวก็ชัก
อันนี้ 4 โล 100
มันก็ชักก็จัดไป
ครับ
สวยเลย
นี่ปลาร้าครับผม
เออก็ถ่าย TikTok เราจะติดไปด้วย
อืม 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 อันนี้ครับผม นี่ครับกับข้าวอันนี้เป็นกับข้าวนะครับผม
ของหวานร้อนครับ
หน่อไม้20 บาท
ตรงนี้ทุกวันอาทิตย์
ของเยอะมากครับอันนี้เป็น
ทอง
อ๋อ ครับเดี๋ยวไปเดินกันต่อนะครับผม ไปอีกโซนนึงนะครับ อันนี้เป็นวัดหลวงพ่อแก้วหนองตำลึงนะครับผมนี่ นี่โซนลอตเตอรี่เยอะมากเลยครับลอตเตอรี่ เดี๋ยวจะพาเดินดูเรื่อยๆนะครับผม อ๋อมีกุ้งด้วย กุ้งสดๆเลยใช่ไหม สดมากเลย นี่ครับ ก็ใครเข้ามากดถูกใจให้หน่อยนะครับผม
อะไรไหมคะหมึกกุ้งไหมคะทุกบาทได้ค่ะ
ก็วันนี้มาเดินตลาดนัดหนองตำลึงนะครับ นี่ของทะเลเยอะเลย
ให้ยังไง บ้าจ้า เลี้ยงมาหลายแล้วเคยเห็นรถแล้วมีแมว หายอะไรบ้างไงจ้าพี่หายอะไรบ้าง
ช่วยไม่ได้ทำอะไรตอนเย็นก็จะ กลับไปสัก3 หวีได้ไหมครับ
โอ้อันนี้เป็นโซนปลานะครับผม ก็คนเยอะมากนะครับผมตอนนี้ ก็ตอนนี้ก็ได้ของมากลับบ้านก็ มีมะกอมีผักครับผมปลาร้า
ก่อนได้นะคะ
อ๋อไส้กรอก
กล่องหมู5 บาทจ้าเนื้อ10 บาทจ้า
ไส้กรอกหมูนะ
ก็5 บาทจ้า
แถว อันนี้กี่ลูกครับเนี่ยแถวนึงกี่ลูก เฮ้ยแถวนึงมีกี่ลูกครับเนี่ยกี่บาท
เยอะอยู่จ้า
อ๋อ
เดียวให้เลย
ลูกละ5 บาทใช่ไหม
จ้าลูกละ5 บาท
เอาสัก40 บาทเดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวซื้อไส้กรอกก่อนนะครับผม นี่ครับไส้กรอกได้แล้ว40 บาท
ก่อนได้นะคะ
อันนี้เป็นหม่ำ
จานละ80จ้า
อันนี้หม่ำอ๋อชิ้นละ50 บาทอ๋อ
จ้าไหมคะ
เอา ก็
ก่อนได้นะคะ
กระเพาะปลาถุงเท่าไหร่ครับ40 บาทกระเพาะปลา เอากระเพาะปลา1ถุงครับ เดี๋ยวซื้อกระเพาะปลาต่อนะครับ ตอนนี้หนักมากเลยครับผมอีกมือนึงก็จับโทรศัพท์อีกมือนึงจับถือของ โอเคได้กระเพาะปลาแล้ว นี่ครับดูทำน่ากินมากเลยครับให้ดูหม้อใหญ่มาก ก็ ตอนนี้ก็ กำลังเดิน หาของกินอยู่นะครับผม ของเยอะมากเลยไม่รู้จะซื้ออะไรเลย ก็ใครเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผม นี่ครับปกตินี่ ก็คือจะเต็มลานนี่เลยครับรู้สึกฝนจะตกแต่เมื่อคืนเนี่ยก็เลยไม่ค่อยมีคนนะ เดี๋ยวไปเดินดูของ มีเสื้อผ้าโซนเสื้อผ้าเลยครับผม ซื้อขนมลูกซื้ออะไรดี เดี๋ยวหาขนมก่อน เอาอะไร เดี๋ยวหาของกินก่อน พอดีแฟนอยู่ที่บ้านนะครับสั่งของมาต้องหาซื้อของให้ลูกก่อน พิซซ่าครับลูกชอบกินพิซซ่านะครับผมเดี๋ยวหาซื้อพิซซ่าก่อนนะครับผม ถ้าใครเข้ามาทักทายกันได้นะครับพิซซ่าโอเคครับผมนะหาให้ไม่รู้เขาจะมาขายหรือเปล่านะ ฝนมันตกเนี่ย เดี๋ยวเดินอยู่โซนไหนไม่รู้เนี่ย ก็ผมอยู่ที่ ตลาดนัดหนองตำลึงนะครับผม ก็ใคร ผ่านไปผ่านมาแถวชลบุรีนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับผม ก็จะมีตลาดนัดในวัดนะครับผมของเยอะมาก นี่ครับ เจอพิซซ่าแล้วนะครับผม ของโปรดลูกชาย 10 บาท เจอพิซซ่าแล้ว มีกี่รสครับ
มีสี่รสครับ
ตอนนี้มีเป็นข้าวโพดอย่างเดียวเลยค่ะ
อ๋อ เป็นข้าวโพด เอาสี่อันเลยครับผม สี่หน้าเลยครับ พิซซ่านะครับ 10 บาทนะครับผม นี่ครับ กำลังทำอยู่ ก็มีหลายรสนะครับ มีชีส อันนี้
ชีสก็หมดแล้ว
อ๋อ หมด หมด หมดเลย ขายดี
ขายดีครับ
<laughs> ฝนตกไหมครับเมื่อคืน ตก อ๋อ แล้ว
อันนี้ไลฟ์สด
อ๋อครับ ก็คือผมเพจไอ้มีโชคแสงทองครับผม เป็น
โรยพริกโรยผักไหมครับ
ไม่ต้องครับ ให้เด็ก ให้เด็ก นี่ครับผม มาอุดหนุนได้นะครับ ตลาดนัดหนองตำลึงนะครับ อำเภอพานทองนะครับ นี่ให้ดูพ่อค้าแม่ค้า 10 บาทเองครับ ถูกมากนี่ นี่ 10 บาท ขายดีมากเลย หมดแล้วเนี่ย แล้วเมื่อเช้าฝนตกไหม ไม่ตกนะ
เมื่อเช้านิดๆ ครับ ค่อยๆ
แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน นี่ครับ 40 บาท โอ้ หนักนะครับผม
ครับ ทอน 40 ทอน
นี่ครับ 40 บาท ได้พิซซ่าไปให้ลูกแล้ว
ขอบคุณมากมายนะครับ
ครับ นี่ครับ 40 บาทครับผม ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวช่วยโปรโมทร้าน ก็อยู่ที่ มาทุกอาทิตย์เลยไหมพี่ ทุกอาทิตย์เลยใช่ไหม อ๋อ อยู่ที่วัดหนองตำลึงนะครับผม มาทุกอาทิตย์นะครับผม 10 บาทนะครับ ถูกมากเลย นี่ครับผม มันแบบกำลังกินพอดีเลยนะพี่ 10 บาทเนี่ย ลูกชายชอบ ลูกชายให้มาซื้อโดยตรงเลย ผมเดินหา <laughs> โอเค ขอบคุณมากครับพี่ นี่ครับผมให้ อ๋อ มีผัดไทยด้วย ผัดไทยขายไงครับพี่
อ๋อ 25 ครับ
อ๋อ 25 อ๋อ
จานเล็กหนึ่งครับ
ครับ โอ้ เด็ด อ๋อ โอ้ย มีกุ้งด้วย ก็ได้ของเยอะแล้วนะครับผมเนี่ย หนักแล้ว <laughs> ถือไม่หมดละ อยากจะซื้อเยอะๆ แต่มันอีกมือนึงต้องจับกล้อง โอ้ เจอเมี่ยง เมี่ยงคำละ ของชอบเลย นี่ครับ เจอเมี่ยงคำมาแล้ว ของชอบผมเลย เอาสักหนึ่งชุดดีครับ นี่ครับ เจอของชอบแล้ว ครับผม 60 บาทนะโอเคครับผม 60 บาท นี่ครับ ของเต็มมือแล้วครับผม วันนี้ก็อยากจะซื้อเยอะๆนะครับ แต่ก็ถือหนักแล้ว <laughs> แล้วต้องเดินข้ามสะพานลอยไปอีก ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่อยู่ที่ตลาด ฝนกำลังจะตกแล้วเนี่ยครับ ตอนนี้ นี่พ่อค้าแม่ค้าเยอะมากเลย สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับผม กดทักทายกันได้นะครับผม นี่ฝนกำลังมาแล้วเดี๋ยว หมูไก่
ก่อนจ้า
หมู ตัว 130 เอง ต้มก็ราคาเท่ากันเหรอครับ
หมดแล้วราคาครับ
อ๋อ ต้ม 150 อ๋อ ถ้าสด 130 อ๋อ นี่ครับ วัดหนองตำลึงนะครับผม ป้ายวัด ให้ดูบรรยากาศรอบๆวัด ตลาดนัดหนองตำลึงนะครับ คนเยอะมาก นี่ครับ ไปถึงด้านในนะครับ แต่ผมคงเดินไม่หมดนะครับ เพราะฝนจะตกผมจะกลับแล้ว โอเคครับผม อันนี้ก็ได้ของ พอแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะเดินกลับแล้วครับ ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับครีเอเตอร์มือใหม่นะครับผม
2 กิโล 100 เดียวกันเลย
ทักทายกันได้นะครับ
อ้าว วันนี้องุ่นไข่ปลา
เดี๋ยวคงจะเดินทางกลับแล้ว นี่ครับผมต้องเดินข้ามสะพานลอยนะครับ มอไซค์ผมจอดอยู่ฝั่งนู้น ผมไม่ได้ขับรถข้ามมา นี่ครับ มีรถรับส่งเข้าไปในเมืองชลด้วยนะครับผม เส้นนี้ก็ไปเข้าเมืองชลบุรีนะครับ ก็กำลังจะกลับบ้านนะครับผม ก็เดี๋ยวขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม